การได้เรียนรู้ว่าย่อหน้าที่ไม่ดีมีลักษณะยังไงจะช่วยให้เราสามารถตรวจสอบวิธีการเขียนย่อหน้าของตัวเอง ว่ามีอะไรที่เข้าข่ายลักษณะย่อหน้าที่ไม่ดีอยู่หรือไม่ เพื่อเราจะได้หลีกเลี่ยงมันได้ในที่สุดนะคะ คลิปนี้ก็เลยจะกล่าวถึง 5 ลักษณะของย่อหน้าที่ไม่ดีที่ควรหลีกเลี่ยง เพื่อเราจะได้รู้นะคะว่าเราเขียนแบบไหนอยู่นะคะ ลักษณะแรกของย่อหน้าที่ไม่ดีนะคะก็คือขาดประโยคใจความหลัก หรือประโยคที่บอก main point ของย่อหน้านั้นนะคะ การขาดประโยคใจความหลักเนี่ยก็อาจจะมีที่แน่ๆเนี่ยนะคะที่เห็นบ่อยๆเนี่ยนะคะก็จะมีอยู่2แบบนะคะก็คือไม่บอกว่าใจความหลักนี่คืออะไรนะไม่ยอมบอกออกมาให้ชัดนะคะกับ2ก็คือใจความหลักเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ประโยคแรกนะคะซึ่งมันจะมีปัญหานะคะก็คือสมมุติว่าเราเริ่มต้นย่อหน้ามาโดยไม่บอกให้ชัดๆนะคะว่าประเด็นสำคัญหรือว่าหัวใจหลักของย่อหน้าคืออะไรเนี่ยคนอ่านเนี่ยก็จะงงอะค่ะ เพราะว่าก็คือเดาไม่ถูกว่าเอ๊ะ ผู้เขียนต้องการจะบอกอะไรนะนะคะแล้วมันก็เลยทำให้เกิดความงุนงงสงสัยไม่เข้าใจ นะว่า ย่อหน้านี้จะบอกอะไรกับเราอย่างเงี้ยนะคะซึ่งพอมันเกิดคำถามขึ้นในใจแบบนี้ว่าเป็นข้อสงสัยปุ๊บเนี่ย คนอ่านก็อาจจะ turn off กับงานของเราไปเลยอย่างเงี้ยนะคะ หรือถ้าหากว่า เรามีแหละใจความหลักอะเพียงแต่ใจความหลักของเราเราไปแอบเอาไว้อะเราไม่ยอมบอกออกมาให้ชัดๆตั้งแต่ประโยคแรกอย่างเงี้ย นะคะก็จะทำให้คนอ่านเนี่ยเหมือนกับต้องคุ้ยอะค่ะ ต้องอ่านแล้วดูว่ามันอยู่ตรงไหนนะซึ่งแทนที่เขาจะเข้าใจง่ายๆอะมันก็กลายเป็นว่าสร้างความสับสนให้กับผู้อ่านซะเปล่าๆนะคะมันก็จะทำให้คนอ่านเนี่ยอ่านตามแล้วก็เข้าใจเนื้อความของเราได้ยากนะคะ เราลองมาดูตัวอย่างกันนะคะเดี๋ยวเราอ่านตัวอย่างให้เสร็จก่อนนะคะแล้วเราจะได้เข้าใจว่าย่อหน้านี้มันปัญหาตรงไหนในเรื่องเกี่ยวกับประโยคใจความหลักนะคะ ย่อหน้านี้เขียนไว้ว่าวิถีชีวิตของมนุษย์มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องและพึ่งพาป่าด้านปัจจัย 4 นับตั้งแต่ยุคเก็บเกี่ยวของป่าล่าสัตว์เป็นอาหารตราบจนทุกวันนี้เกิดการเรียนรู้และมีประสบการณ์สั่งสมเป็นภูมิปัญญาสืบต่อกันมาเป็นวัฒนธรรมและความเชื่อตามชาติพันธุ์และชนเผ่า โดยเฉพาะด้านอาหารจากป่ามนุษย์ได้สร้างสรรค์ปรุงแต่งและพัฒนาการใช้ประโยชน์จากป่ามาอย่างต่อเนื่องจนมนุษย์รู้จักทำการเพาะปลูกทำการเกษตรกรรมอย่างพออยู่พอกินและกินอยู่ร่วมกับป่าจนถึงการทำเกษตรกรรมแบบอุตสาหกรรมในเวลาต่อมาเพื่อให้ผลผลิตหล่อเลี้ยงประชากร แต่ในปัจจุบันพบว่าปริมาณอาหารและความหลากหลายของชนิดอาหารที่ได้จากธรรมชาติและการผลิตมีน้อยลงเนื่องจากการเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากรความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตลอดจนเกิดการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศหรือภาวะโลกร้อนโดยที่สถานการณ์ดังกล่าวได้ส่งผลกระทบต่อระบบความมั่นคงทางอาหาร นะคะ ย่อหน้านี้มีปัญหาก็คือว่า เราไม่แน่ใจค่ะว่าใจความหลักคืออะไรนะคะ เพราะว่าตอนที่เราอ่านมาปุ๊บเนี่ยเราเจอประโยคแรกเนี่ยเราก็คิดว่าเอ๊ะ ย่อหน้านี้น่าจะเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าชีวิตของมนุษย์มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องแล้วก็พึ่งพาป่าด้านปัจจัยสี่ตั้งแต่อดีตมาจนปัจจุบันไหมนะคะ แต่ว่าพอเราอ่านไปข้างในอ้าวมีพูดถึงเรื่องว่าเกิดการเรียนรู้และสั่งสมภูมิปัญญา มีการสร้างสรรค์ปรุงแต่งพัฒนาการใช้ประโยชน์ จากเพาะปลูกแบบพออยู่พอกินไปเป็นแบบอุตสาหกรรม แล้วก็มาพูดว่าปัจจุบันปริมาณอาหารความหลากชนิดเนี่ยลดลงเนื่องจาก ประชากรเพิ่มขึ้น แล้วก็มีความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติ แล้วก็ มาพูดว่าสถานการณ์แบบนี้ส่งผลต่อระบบความมั่นคงทางอาหาร คือ มันเยอะสิ่งไปหมดเลยนะคะในย่อหน้าเนี่ยมันไม่กลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็ มันไม่รู้จริงๆค่ะว่า อะไรคือใจความหลักในย่อหน้านี้นะคะมันปนกันไปเยอะไปหมดเนาะ สรุปว่าผู้เขียนต้องการจะบอกอะไรในย่อหน้านี้อ่านจบแล้วเนี่ยคนอ่านก็ยังไม่แน่ใจค่ะ นะอาจจะเพราะว่ามันมีหลายประเด็นอยู่ในย่อหน้านี้ แล้วก็แต่ละประเด็นเนี่ยไม่ได้ถูกพัฒนาไปจนสุดนะคะ ซึ่งอันนั้นเดี๋ยวจะเป็นลักษณะของย่อหน้าที่ไม่ดีประการที่2นะคะ แต่ว่าอันเนี้ย ที่แน่ๆเลยก็คืออ่านแล้วเนี่ยจับใจความหลักไม่ถูก ไม่รู้ว่าคืออะไร นะคะ ถ้าเราจะปรับปรุงย่อหน้านี้เนี่ยนะต้องทำยังไงนะ ก็คือผู้เขียนเนี่ยต้องถามตัวเองให้แน่ชัดนะคะว่า เราต้องการจะสื่ออะไรกันแน่ในย่อหน้านี้นะคะ อย่างเช่น ถ้าที่อ่านดูเนี่ยนะเดาเอาค่ะว่า เอ๊ะอยากจะพูดเรื่องพัฒนาการการใช้ประโยชน์อาหารจากอดีตจนถึงปัจจุบันหรือเปล่านะ เพราะว่ามันมีบางส่วนเนาะที่พูดถึงเรื่องนี้ หรือจริงๆต้องการจะสื่อเรื่องการเปลี่ยนแปลงของปริมาณอาหารและความหลากหลายของชนิดอาหาร เนาะซึ่งมันตอนนี้มันเริ่มมีน้อยลง นะคะ สาเหตุจากอะไรเงี้ยหรือ อยากจะพูดถึงสถานการณ์ความไม่มั่นคงทางอาหารนะจริงๆอยากจะสื่ออะไรกันแน่อย่างเงี้ยผู้เขียนต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนนะคะว่าต้องการจะสื่ออะไร นะแล้วก็พยายามเขียนสิ่งที่ต้องการจะสื่อเนี่ยออกมาให้ชัดๆเลยในประโยคแรกนะคะ ตัวอย่างเช่น สมมุติว่าถ้าเราต้องการจะสื่อแบบนี้ไหมนะอย่างเช่นบอกว่าวิถีชีวิตของมนุษย์ที่เคยพึ่งพาและใช้ประโยชน์ป่าในด้านการเป็นแหล่งอาหารในอดีตปัจจุบันกำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากอันนี้หรือเปล่าคือสิ่งที่เราอยากจะสื่อนะคะนี่คือใจความหลักของเราไหมนะตอบตัวเองให้ได้ก่อนนะคะหรือ เราอยากจะสื่อว่าปัจจุบันมนุษย์กำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงของปริมาณอาหารและความหลากหลายของชนิดอาหารที่น้อยลง อันนี้หรือเปล่านะคะ เราอยากจะเน้นที่ตัวปัญหาตรงนี้หรือเปล่า หรือ เราอยากจะบอกว่าความไม่มั่นคงทางอาหารกำลังกลายเป็นปัญหาที่มีแนวโน้มรุนแรงมากยิ่งขึ้นในปัจจุบันและอนาคตเนาะ อันนี้หรือเปล่าคือสิ่งที่เราอยากจะสื่ออย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราเองก็ยังไม่รู้ว่าเราจะสื่ออะไรแน่นอนค่ะ ย่อหน้าเราก็จะงงๆพันๆกัน มั่วซั่วไปหมดเลย คนอ่านเขาก็ย่อมจะ ตามเราไม่ทันหรอก เพราะว่าเรา <laughs> ขนาดเรายังไม่รู้เลยว่าจะสื่ออะไร แล้วคนอ่านจะรู้ได้ยังไงนะคะ มันไม่มีความชัดเจนอะไรเลยจากย่อหน้านี้นะคะ เพราะฉะนั้น เราจะต้อง สรุปให้ได้ว่าใจความหลักของเราที่เราต้องการจะสื่อในย่อหน้านี้คืออะไรเนาะ ตอบตัวเองให้ได้และ ก็จับมันมาใส่ไว้เลยนะคะ ที่ประโยคแรกของย่อหน้า โดยเขียนให้ชัดเลยค่ะว่า เนื้อความที่เป็นใจความหลักเนี่ยมันคืออะไร เขียนออกมาเลยให้ชัดๆนะคะ ไม่ต้องไปแอบซ่อนไว้ ไม่ต้องพยายาม ทำให้มันเบลอๆ หรือบอกว่าฉันจะได้ดูเหมือนแบบเป็นคนที่เขียนดูมีความลีลาอะไรแบบนี้เนาะ ไม่ยอมบอกออกมาให้ชัดเจนอะไรแบบนี้ ในการเขียนเชิงวิชาการเป็นแบบนั้นไม่ได้นะคะ เพราะเราต้องการ ให้คนเข้าใจเนื้อหาซับซ้อนเนี่ยได้อย่างง่ายดายนะคะ เพราะฉะนั้นบอกให้ชัดเลยนะคะว่าใจความหลักของย่อหน้านี้คืออะไรค่ะ ต่อมาลักษณะที่2นะคะ คือการพัฒนาเนื้อความในย่อหน้าได้ไม่ดีนะคะ ใจความหลักก็ไม่มีแล้ว เนื้อความในย่อหน้าก็ยังพัฒนาได้ไม่ดีอีก อันนี้เป็นปัญหาแน่นอนนะคะ หรือมีใจความหลักดีแล้ว แต่เนื้อความข้างในไม่ส่งเสริมให้ใจความหลักของเรามันเข้าใจมากยิ่งขึ้น ก็ไม่บรรลุวัตถุประสงค์ในการจะสื่อสารอีกนะคะ ถือว่าสื่อสารไม่สำเร็จอีกนะคะ ซึ่งจะมีอยู่ 3 สาเหตุหลักนะคะ ที่อาจารย์วิเคราะห์ได้ก็คือ 1 เนาะเราขาดการให้หลักฐานที่หนักแน่นนะคะ สมมุติเรามีใจความหลักที่ดีแล้ว แต่ปรากฏว่าเราไม่ได้ยกตัวอย่างหลักฐานเนาะหรือโชว์แสดงหลักฐานให้มันชัดๆนะคะว่า สิ่งที่จะมาสนับสนุนประโยคใจความหลักที่เราพูดถึงเนี่ยคืออะไร นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่เรากล่าวอ้างถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่ง นะแต่ไม่มีหลักฐานมาสนับสนุนคำกล่าวอ้างนั้นอย่างเงี้ยนะคะ คนอ่านก็จะรู้สึกว่ามัน ไม่คล้อยตามอ่ะ มันไม่เห็นด้วยอ่ะที่เขียนมาอย่างเงี้ยนะคะ หรือ เราอาจจะมีการอธิบายแบบผิวเผินเกินไป นะคะ ไม่ลึกนะ อธิบายไม่ลึก คือ เราอยากจะพัฒนาเนื้อความเพื่อสนับสนุนสิ่งที่เรากำลังอธิบาย แต่ว่าคำอธิบายของเรามันไปไม่ถึงที่จะทำให้คนอ่านเข้าใจได้ อาจจะเป็นเพราะว่าเราขาดการวิเคราะห์อย่างเพียงพอ หรือว่าเราไม่ขยายความ ให้ลึกพอ หรือว่าเราไม่แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมโยงกับประเด็นหลักอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะทำให้คนอ่านเนี่ยอ่านแล้วมันยังไม่เต็ม มันยังเข้าใจได้ไม่ครบแบบเนี้ยนะคะ หรือว่า 3 พูดซ้ำไปซ้ำมานะ ก็คือ เราพูดประเด็นเดียวกันเนี้ยซ้ำไปซ้ำมาหลายรอบเพียงแค่ว่าเราเปลี่ยนรูปประโยคใหม่ นะคะ หรือใช้คำที่ต่างออกไปเฉยๆ แต่ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรใหม่ นะ ไม่ได้ให้เนื้อความที่จะไปขยายประโยคใจความหลักของเราอย่างชัดเจนนะคะ แบบนี้คนอ่านอ่านแล้วก็จะไม่เก็ตเหมือนกันนะคะว่า เราจะนำเสนออะไรหรืออ่านแล้วไม่ convince ค่ะ ไม่เชื่อตามที่เราเขียนไว้ ไม่รู้สึกคล้อยตาม ไม่รู้สึกเห็นด้วยนะ ไม่รู้สึกว่าสิ่งที่เรานำเสนอเนี่ยมีเหตุมีผลสมควรแล้ว แบบนี้เป็นต้นนะคะ เรามาลองดูตัวอย่างกันนะคะ สมมุติว่าตอนนี้เนี่ยเรามีประโยคใจความหลักของเราแล้วนะคะ เช่นเราเลือกใจความหลักที่เราต้องการจะสื่อเป็นเรื่องเกี่ยวกับวิถีชีวิตของมนุษย์ที่เคยพึ่งพาและใช้ประโยชน์ป่าในด้านการเป็นแหล่งอาหารในอดีต ปัจจุบันกำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก อันนี้เป็นใจความหลักที่เราต้องการจะสื่อ ทีเนี้ย ถ้าเรามาดูเนี่ย จากย่อหน้าเดิมของเราอะเนื้อหาที่เราเขียนไว้เนี่ยมัน support หรือว่ามันสนับสนุน มันให้หลักฐาน ให้ข้อมูลที่ทำให้เข้าใจเรื่องวิถีชีวิตของมนุษย์ที่เปลี่ยนแปลงไปนะ จากการเคยพึ่งพาป่าเนี่ยเป็นแหล่งอาหารในอดีตกับปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปไหม อันนี้มันก็พอจะสอดคล้องอยู่นะ อย่างเขาบอกว่าในอดีตมนุษย์เนี่ยได้เคยพึ่งพาและใช้ประโยชน์ป่าในด้านอาหาร นับตั้งแต่ยุคเก็บเกี่ยวของป่าและล่าสัตว์ ผ่านกระบวนการเรียนรู้และสั่งสมประสบการณ์ เป็นภูมิปัญญาสืบต่อกันมาเป็นวัฒนธรรมและความเชื่อเกี่ยวกับการสร้างสรรค์และใช้ประโยชน์อาหารจากป่า ความรู้และประสบการณ์ที่สั่งสมนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงการเพาะปลูกในรูปแบบของการเกษตรกรรมแบบพออยู่พอกินและกินอยู่ร่วมกับป่า มาเป็นเกษตรกรรมแบบอุตสาหกรรมในปัจจุบัน เพื่อให้มีผลผลิตเพียงพอสำหรับหล่อเลี้ยงประชากรที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็โอเคก็มีการพูดถึง การเปลี่ยนแปลงรูปแบบการใช้ประโยชน์อยู่ แต่ท่อนต่อมาเนี่ยค่ะ การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวทำให้ปริมาณอาหารและความหลากหลายของชนิดที่ได้จากธรรมชาติและการผลิตมีน้อยลง นอกจากนี้ยังมีสาเหตุอื่นที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของปริมาณและชนิดของอาหาร นะคะ เช่นความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม คือ มันพอจะใช้ได้ค่ะ แต่มันยังไม่คม มันยังไม่เคลียร์ชัดขนาดนั้นนะ มันยังมีอะไรบางอย่างที่มัน พันๆกันอยู่ แล้วก็เหมือนอ่านแล้วยังไม่แน่ใจว่าไอเนี่ยมันมาสนับสนุนตรงนี้ยังไง มันสามารถทำให้ชัดกว่านี้ได้อีก อย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งการปรับปรุงก็อาจจะนะดูว่าถ้าเราต้องการที่จะพูดถึงเรื่องวิถีชีวิต การพึ่งพา และใช้ประโยชน์ป่าที่เปลี่ยนไปนะในอดีตกับปัจจุบัน นั้นเนื้อความที่ควรจะมาสนับสนุนเนี่ยมันก็ควรจะเป็นว่าอดีตเนี่ยเราเคยพึ่งพาใช้ประโยชน์ป่าเนี่ยยังไงบ้างในด้านของอาหารยกตัวอย่างออกมาให้ชัดเลย อย่างเช่นว่ามีชนิดของพืชในป่าไหมที่เราใช้อยู่นะคะ หรือว่าจำนวนการใช้เป็นยังไงนะ ปริมาณการพึ่งพาเป็นยังไง และลักษณะของการใช้ในด้านวัฒนธรรมความเชื่อมีไหมเป็นยังไงนะ นั่นคือของอดีตเราฉายภาพมาให้เห็นก่อนจากนั้นเนี่ยเราก็พูดถึงปัจจุบันว่าไอ้การพึ่งพาแบบที่เราพูดไว้ในอดีตเนี่ยในปัจจุบันมันเป็นยังไง ในด้านของรายชื่อชนิด ในด้านของจำนวนชนิดที่เราพึ่งพา ในด้านปริมาณการพึ่งพา ในด้านวัฒนธรรมความเชื่อในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะคะ แล้วมันจึงจะทำให้เราเห็นว่าเนี่ยนะมันเกิดการเปลี่ยนแปลงไปจากอดีตจนปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างมากเลยแบบเนี้ยนะคะ มันควรจะต้องชัดๆแบบนั้นอย่างเงี้ยนะคะ หรือถ้าหากว่าเราเลือกที่จะสื่อความประมาณว่าปัจจุบันมนุษย์กำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงของปริมาณอาหารและความหลากหลายของชนิดอาหารที่น้อยลง สมมติว่านี่คือประเด็นหลักที่เราอยากจะนำมาสื่อนะคะ เราก็จะต้องปรับปรุงค่ะ เพราะว่าเนื้อหาเดิมเนี่ยมันยังไม่สอดคล้องกับใจความหลักของเรานะ เราต้องพัฒนาเนื้อความให้สอดคล้องกับใจความหลักของเรานะ เพราะฉะนั้นการปรับปรุงก็คือถ้าต้องการกล่าวถึงปัญหาการเปลี่ยนแปลงของปริมาณอาหารและความหลากหลายชนิดอาหารที่น้อยลงแน่นอนค่ะ สิ่งที่จะต้องนำมาสนับสนุนก็เช่น ตัวเลขของปริมาณอาหารในอดีตต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันลดลงยังไงนะคะ เอาตัวเลขมาชี้ให้ดู ตัวเลขของความหลากหลายของชนิดอาหารเนี่ยน้อยลงยังไงนะคะ เราจะพูดถึงในระดับโลกลงมาที่ระดับประเทศ ลงมาที่ระดับท้องถิ่นด้วยไหม เพื่อให้มันเห็นภาพอย่างชัดเจน อย่างเงี้ยค่ะ ทุกเรื่องเนี่ยจะพัฒนาเนื้อความที่ develop เพื่อส่งเสริมใจความหลักของเราให้เกิดความเข้าใจมากขึ้นนะคะ แล้วก็ชัดเจน หรือถ้าเรา take ประเด็นที่เราอยากสื่อว่าเราอยากสื่อเรื่องความไม่มั่นคงทางอาหารกำลังกลายเป็นปัญหาที่มีแนวโน้มรุนแรงมากยิ่งขึ้นในปัจจุบันและอนาคต เราจะเห็นว่าเนื้อความข้างในตอนนี้ถ้าเราไม่เปลี่ยนเนี่ยมันก็จะไม่สนับสนุนใจความหลักของเราเลย เนื้อความที่เราพัฒนาไว้เดิมใช้ไม่ได้นะ ก็คือเราพูดถึงความไม่มั่นคงทางอาหารใช่ไหมที่กำลังเป็นปัญหาที่มีแนวโน้มรุนแรงมากยิ่งขึ้น แต่เนื้อความข้างในเราพูดในอดีตมนุษย์ได้เคยพึ่งพาใช้ประโยชน์ตั้งแต่ยุคเก็บเกี่ยวสะสมประสบการณ์เปลี่ยนแปลงรูปแบบการเกษตรไป ยังไม่เกี่ยวกับความไม่มั่นคงทางอาหารเลยอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องพัฒนาเนื้อความให้สอดรับกับใจความหลักด้วย เพราะฉะนั้นการปรับปรุงก็อาจจะเป็นในเชิงว่า เนื้อหาที่มาสนับสนุนใจความหลักนี้ก็แน่นอนค่ะก็ต้องเป็นเรื่องว่าตัวเลขการเปลี่ยนแปลงจากมันมีไหมดัชนีตัวไหนที่เขาใช้ในการบ่งชี้เรื่องความไม่มั่นคงทางอาหารเนี่ยมันมีดัชนีอะไรบ้างแล้วเราเอาดัชนีนั้นเนี่ยเอาสถิติเอาตัวเลขมายืนยันให้เห็นค่ะว่าปัจจุบันและการคาดการณ์ไปสู่อนาคตเนี่ยมันเป็น อย่างไรเพื่อให้คนอ่านเนี่ยเขามองเห็นไปกับเราด้วยว่าเฮ้ยมันมีแนวโน้มรุนแรงจริงแฮะนะแล้วก็อาจจะยกตัวอย่างที่ชัดเจนเสริมเข้าไปเช่นอาจจะยกชนิดพืชอาหารที่สำคัญขึ้นมาว่าแต่ก่อนเนี่ยมันเคยผลิตได้เท่านี้ต่อหัวประชากรแต่ตอนนี้พอประชากรเพิ่มขึ้น เนาะอัตราที่เคยผลิตได้นะปัจจุบันตอนนี้มันเหลือเท่าไหร่อย่างเงี้ยให้มันเกิดความชัดเจนขึ้นมาแล้วมันจะได้พอคนอ่านอ่านย่อหน้านี้เสร็จก็จะได้แนวคิดแบบเดียวกันเลยว่าเฮ้ย มันกำลังมีความไม่มั่นคงทางอาหารเกิดขึ้นจริงๆแล้วมันจะเป็นปัญหาใหญ่ในอนาคตนะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ต่อมาลักษณะที่3นะคะ ของย่อหน้าที่ไม่ดีก็คือโครงสร้างและลำดับของเนื้อความเนี่ยมันไม่กลมกลืนต่อเนื่องกันนะคะ อย่างเช่นเราเรียงประโยคไม่เป็นไปตามตรรกะที่ควรจะเป็น ประโยคที่ควรจะขึ้นมาก่อนเพื่อจะได้เข้าใจประโยคถัดไปเราก็กลับเอาไปไว้ตรงไหนก็ไม่รู้นะคะมันก็จะมีผลต่อความเข้าใจของคนอ่านนะความพยายามที่จะเข้าใจความคิดของเราเนี่ยมันก็จะเกิดความเอ๊ะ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 อย่างนี้ตลอดเวลาอย่างนี้นะคะ หรือ เราอาจจะเรียบเรียงได้และแต่เราขาดการใช้คำเชื่อมโยงที่จะทำให้เห็นความกลมกลืนของเนื้อหาความต่อเนื่องของเนื้อหาจากประโยคหนึ่งไปยังอีกประโยคหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะหรือเรากำลังพูด ประเด็นหนึ่งจบนะสมมติในย่อหน้านี้มี3เรื่องที่เราอยากจะพูดเนี่ยค่ะเราพูดประเด็นที่1จบ แล้วกำลังจะพูดประเด็นต่อไปแต่เราไม่มี signpost ไม่มี signal เลยว่าเรากำลังจะเปลี่ยนไปขึ้นประเด็นที่2นะอย่างเงี้ยนะคะอยู่ๆเราก็เปลี่ยนมันฉับไปเลยเฉยๆนะโดยไม่บอกกับผู้อ่านอันนี้มันก็จะทำให้การอ่านเนี่ยไม่ลื่นไหลแล้วก็เกิดความสะดุดได้ค่ะเพราะนั้นอันนี้ก็จะทำให้เกิด เรียกว่าอะไรอะถือว่าเป็นย่อหน้าที่ยังพัฒนาได้ไม่อร่อยนะคะ เราอาจจะกินแล้วรู้สึกโอ้ไม่อิ่มอกอิ่มใจเต็มที่แบบนี้นะคะ ต่อมาลักษณะที่ 4 นะคะ ความยาวของย่อหน้าไม่เหมาะสม ย่อหน้าที่ไม่ดีเนี่ยอาจจะเป็นย่อหน้าที่มันยาวเกินไป ยาวมาก พอมันยาวมากอะค่ะ แน่นอนมันก็จะมีหลายหลายประเด็นอยู่ในนั้นถูกไหม หรือถ้าไม่หลายประเด็นแปลว่าเรากำลังพูดวนไปวนมา มันก็ไม่ดีแน่นอนอะ มันก็จะเป็นย่อหน้าที่ strong ไม่ได้อยู่แล้วอะค่ะ ถูกไหม ถ้ามันเกิดความยาวแบบนั้น ถ้ามันมีหลายแนวคิดอยู่ในย่อหน้าเดียว มันก็จะขาดความคมชัดของเนื้อความอยู่แล้วแน่นอน และถ้ายิ่งไม่มีประโยคใจความหลักเข้าไปด้วยอีกอย่างเงี้ย ผู้อ่านก็จะแบบวนตามเราว่ายน้ำเวียนวนอยู่ในนั้นจนเหนื่อยนะคะ แล้วก็ผู้อ่านก็ไม่รู้ว่าจะคาดหวังว่าจะเจออะไรในย่อนั้นได้บ้างอย่างเงี้ย แล้วก็พอมาเจอเนื้อความที่เยอะไปหมด หลายประเด็นไปหมด ผู้อ่านก็จะเหนื่อยในการพยายามที่จะทำความเข้าใจ จดจำติดตามว่าผู้เขียนจะกำลังจะเขียนไปถึงไหน คือคนอ่านมันต้องใช้สมาธิเนาะ ใช้พลังในการที่จะติดตามจดจ่อ แล้วก็พยายามที่จะเข้าใจให้ตามผู้เขียนได้เนี่ย พอมันยาวเกินไปก็แบบตามไม่ถูกแล้วประเด็นเยอะเกินไป เขียนวนไปวนมาตามไม่ถูกแล้วจริงๆ บางทีก็เลยอาจจะเลิกอ่านไปเลย อย่างเงี้ยนะคะ หรือในทางกลับกัน ถ้าเป็นย่อหน้าที่สั้นเกินไป บางครั้งเนี่ยค่ะ เขาก็แนะนำให้ใช้ได้บ้างนะคะ ก็คือเหมือนกับถ้าเราต้องการที่จะให้ประโยคมันมี impact เนี่ย เราก็จะเขียนประโยคที่มัน simple มากๆ สั้นๆ มากๆ เพื่อให้เป็นเกิด impact เนาะ แต่ว่าถ้าเป็นย่อหน้าปกติอย่างเงี้ย เราก็จะไม่เขียนสั้นเกินไปนะ อย่างเช่นว่า ประโยคของเราเป็นประโยคที่แบบไม่ขยายความอะไรเลย ไม่เพิ่มเนื้อหาอะไรเลยนะคะ อ่านแล้วก็ไม่รู้จะบอกอะไรจริงๆ สั้นปุ๊บจบปั๊บแบบนี้นะคะ ก็จะกลายเป็นถูกมองได้ว่าผู้เขียนเนี่ยยังไม่ได้พัฒนาความคิดให้เติบโตเพียงพอก่อนที่จะปล่อยงานเขียนออกมา อันนี้ก็ไม่ดีอีกเหมือนกันนะคะ แล้วก็ลักษณะสุดท้ายนะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโทนแล้วก็สไตล์นะคะ หรือจะเรียกว่าเป็นน้ำเสียงแล้วก็รูปแบบลักษณะก็ได้นะคะ ในงานเขียนเชิงวิชาการเนี่ยนะคะ มันก็จะมีสิ่งที่เขาเรียกว่าโทนแล้วก็สไตล์นะคะ โทนเนี่ยก็เป็นเหมือนน้ำเสียงในการสื่อสารนะคะ มันจะบอกถึง attitude ของคนเขียนนะ ซึ่งสะท้อนออกมาผ่านการเลือกคำ ผ่านการเรียบเรียงประโยค การใช้คำ แล้วก็การเขียนโดยภาพรวมของเรานะคะ ลองเปรียบเทียบกับเวลาเราพูดก็ได้ค่ะ เราสามารถพูดแบบเฉยๆ นิ่งๆ เป็นกลาง หรือเราอาจจะพูดด้วยความรู้สึกตื่นเต้นนะคะ หรือเราจะพูดด้วยความกังวล หรือประชดประชันนะคะ การเขียนเนี่ยก็เหมือนกันเลยค่ะ เพียงแต่ว่า ในการเขียนเชิงวิชาการเนี่ยเราจะต้องใช้โทนที่มีลักษณะเป็นทางการ เป็นกลาง ไม่เล่นๆ ไม่เยาะเย้ย ไม่เสียดสี ไม่ประชด ไม่ใช้ความรู้สึกส่วนตัวนะคะ โทนของการเขียนของเราจะต้องเป็นทางการนะคะ ส่วนสไตล์ของการเขียนนะคะ ก็จะหมายถึงลักษณะของการเขียนที่กำหนดภาพรวมของงานเขียนนะคะ ให้เกิด readability ก็คืออ่านแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะเข้าใจได้ง่ายนะคะ ซึ่งในทางวิชาการเนี่ยค่ะ เราก็มักจะใช้ภาษาที่ชัดเจน ไม่กำกวมนะ เพื่อจะได้อ่านง่าย เลือกใช้ประโยคแบบ active voice นะคะ แล้วก็ไม่ใช้สรรพนามบุรุษที่ 1 และ 2 นะ รวมถึงเราอาจจะใช้คำประเภทว่าอาจจะเป็นไปได้ว่านะ แทนที่จะใช้คำแบบฟันธงไปเลยแบบนี้นะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะ สไตล์ก็จะต้องเป็นสไตล์ที่ follow งานเขียนเชิงวิชาการนะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ยในตัวเนื้อของโทนและสไตล์เองก็ยังมีรายละเอียดองค์ประกอบของมันที่ลึกซึ้งอยู่เหมือนกันนะคะ ซึ่งเอาไว้วันหลังอาจารย์ถ้ามีเวลาก็อาจจะมาทำคลิปคุยให้เราฟังด้วยนะคะ โอเคค่ะ เมื่อรู้แล้วว่าย่อหน้าที่ไม่ดีมีลักษณะแบบไหน ก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงด้วยการ 1. เรียนรู้ค่ะว่าย่อหน้าที่ดีเนี่ยเป็นแบบไหน 2. ฝึกฝนหัดเขียนหัดวางโครงย่อหน้า และ 3. สังเกตจากงานเขียนที่ดีของคนอื่น แล้วก็วิเคราะห์ว่าเพราะอะไรเขาถึงเขียนดี แล้วก็ลองปรับเอามาใช้กับตัวเองดูนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปอาจารย์จะพูดเกี่ยวกับย่อหน้าที่ดีค่ะ คราวนี้เราจะได้รู้ว่าย่อหน้าที่ดีเนี่ยควรเป็นอย่างไรนะคะ ระหว่างนี้เนี่ยอาจารย์เคยอธิบายเกี่ยวกับย่อหน้าไว้อยู่บ้าง ยังไงก็ลองไปดูที่อาจารย์เคยอธิบายไว้ในคลิปเหล่านี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่อาจารย์เคยทำไว้แล้วนะคะ มีตั้งแต่ขั้นตอนที่ 5 นี่นะคะ การวางโครงเขียนระดับย่อหน้า อันนี้อาจารย์ก็จะสอนอย่างละเอียดเลยเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีตัวอย่างการวิเคราะห์ย่อหน้าและแนวทางการปรับปรุง แล้วก็คลิปล่าสุดที่เคยทำไว้ก่อนหน้านี้นิดหน่อยก็จะเป็นเรื่องของการเขียนย่อหน้าแบบโปรเพื่อให้งานเขียนออกมาดีนะคะ ยังไงก็ลองไปหาดูเนาะเพื่อจะได้ทำความเข้าใจกับมันไปพลางๆนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ แล้วก็กลับมาเรียนน้องมาฟังบ่อยๆ จะได้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ยังไงก็ขอให้สนุกกับการเขียนงานวิชาการค่ะ